สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องดนตรีนาฏศิลป์ ในหัวข้อเรื่องอิทธิพลต่อดนตรีในท้องถิ่น เรามาทบทวนบทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ครูนัทได้พานักเรียนไปชมลักษณะความเจริญงอกงาม ดนตรีพื้นบ้านต่างๆนะคะ วัฒนธรรมแต่ละท้องถิ่นมีลักษณะและแตกต่างกันแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ค่ะ คนในภาคเหนือจะมีความอ่อนหวานนุ่มนวลและเป็นธรรมชาติ คนในภาคกลางจะเป็นคนรักความสนุกสนานครื้นเครงเพราะคนในภาคกลางจะรักความสนุกมากเลยค่ะ ส่วนคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเน้นความเรียบง่าย และเป็นคนที่สนุกสนานมากๆเลยนะคะ และในส่วนของในภาคใต้นะคะ คนในภาคใต้จะมีดนตรีที่มีจังหวะสนุกสนานและคึกคักมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ครูนัทจะให้นักเรียนนะคะ เลือกชมหรือเลือกศึกษาการแสดงดนตรีพื้นบ้าน ภาคใดภาคหนึ่งที่นักเรียนสนใจ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคใต้ นักเรียนสังเกตนะคะว่าเครื่องดนตรีแต่ละภาคนั้นมีอะไร เอาที่นักเรียนสนใจหนึ่งภาคนะคะ แล้วนักเรียนเจาะไปที่ดนตรีพื้นบ้านมีอะไรบ้าง และในภาคนั้นมีวงดนตรีอะไรบ้างนะคะ ดนตรีพื้นบ้านในภาคนั้นมีลักษณะเด่นเป็นแบบไหน และวัฒนธรรมประเพณีใดในท้องถิ่นนั้นที่มาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ดนตรีพื้นบ้านที่นักเรียนเลือก มีอิทธิพลต่อคนในภูมิภาคอย่างไร เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ งั้นไปศึกษาดนตรีพื้นบ้าน 4 ภาคกันเลยค่ะ
ดนตรีพื้นบ้านของภาคเหนือนั่นก็คือวงสะล้อซอซึงนะคะ หรือวงกลองสะบัดชัยนั่นเอง เครื่องดนตรีพื้นบ้านของทางภาคเหนือจะเป็นสะล้อ ซึง ปี่แน หรือกลองสะบัดชัย และอีกหนึ่งชนิดคือพิณเพี้ยนั่นเองค่ะ ดนตรีพื้นบ้านของภาคนี้นะคะ จะมีลักษณะเด่นก็คือ มีลักษณะที่นุ่มนวลและอ่อนหวานค่ะ วัฒนธรรมประเพณีที่เกี่ยวข้องต่างๆนะคะ ของภูมิภาคนี้ ดนตรีจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับประเพณีหลายประเพณีมากค่ะ เช่น ประเพณีปอยส่างลอง ประเพณียี่เป็ง ประเพณีเลี้ยงผี ประเพณีบายศรีสู่ขวัญนั่นเองค่ะ สิ่งที่เป็นอิทธิพลต่อคนในภูมิภาคนี้นะคะ คนในภูมิภาคนี้จะมีลักษณะผ่อนคลายนะคะ เล่นดนตรีผ่อนคลายให้กับคนในท้องถิ่น สร้างความสนุกสนานนั่นเองนะคะ อย่างเช่นเครื่องดนตรีหรือวงสะล้อซอซึงที่กำลังเล่นอยู่นี้ เป็นวงดนตรีขนาดเล็กนะคะ มีความไพเราะมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ไปฟังกันค่ะว่าเพราะมากขนาดไหน ภาคกลาง ลักษณะเด่นดนตรีของภาคกลางจะมีความสนุกสนานนะคะ เขาจะเน้นในเรื่องของการทำมาหากินหรือประกอบอาชีพต่างๆ นิสัยและความสนุกนะคะ สะท้อนให้เห็นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงอีแซวหรือลำตัด ที่นักเรียนเห็นวิดีโอสักครู่นี้นะคะ นั่นก็คือการแสดงรำกองยาวหรือรำเถิดเทิงนั่นเอง เครื่องดนตรีพื้นบ้านของการแสดงชุดนี้นะคะ นั่นก็คือกองยาว ฉิ่งนะคะ ระนาด ฆ้องนะคะ แล้วก็เครื่องดนตรีที่เป็นกองยาวต่างๆ นั่นเองค่ะ วงดนตรีก็คือวงที่ใช้ในคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือเขาเรียกว่าวงกองยาวนะคะ นักเรียนสามารถมีวงอื่นๆได้อีกไม่ว่าจะเป็นวงรำตัดหรือวงอีแซวหรือการร้องโต้ตอบกันนั่นเองนะคะ ดนตรีที่ใช้ในพื้นบ้านภาคนี้ลักษณะเด่นของเขานั่นก็คือจะเป็นลักษณะที่เน้นความสนุกสนานนะคะ โดยเฉพาะกองยาวที่เน้นในเรื่องของความสนุกมากๆเลยค่ะ วัฒนธรรมประเพณีที่เกี่ยวข้องกับภูมิภาคในภาคกลางทั้งหมดเลยนะคะ ได้แก่ประเพณีรับบัว ประเพณีตักบาตรดอกไม้ ประเพณีลอยกระทงนั่นเองค่ะ อิทธิพลต่อคนในภูมิภาคนี้นะคะ คนในภาคนี้คุณนัทบอกไปแล้ว จะเป็นคนที่มีความสนุกสนาน ครื้นเครง รักความเป็นอยู่ เพราะคนในภาคกลางส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนั่นเองค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของบ้านเฮานั่นเองนะคะ จะอยู่ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นก็คือประเทศลาวและประเทศกัมพูชา คนในภาคนี้นะคะจะเน้นความสนุกสนานเรียบง่าย รักษาชีวิตสนุกสนานเด่นชัดมากๆเลยค่ะ เพราะวัฒนธรรมของคนในภาคอีสานเนี่ยเด่นมากๆเลย การแสดงของเขานะคะจะเน้นในเรื่องของหมอลำ กลันตึมหรือเพลงโคราชนั่นเองนะคะ เครื่องดนตรีที่นักเรียนเห็นในคลิปนี้จะมีทั้งแคน โปงลาง พิณ โหวด และเครื่องดนตรีอุปกรณ์ต่างๆ มาประกอบการแสดงให้เกิดความสนุกสนานเรียกวงนี้ว่า วงโปงลางนั่นเองค่ะ มีหลายวงมากเลยนะคะ นักเรียนไม่ว่าจะเป็นวงหมอลำ วงกันตึม หรือวงโคราชนั่นเองนะคะ อิทธิพลต่อดนตรีในท้องถิ่นนี้ก็คือ คนในประเทศนี้จะรักความสนุกสนานนะคะ เน้นความเรียบง่ายตามวิถีชีวิต วัฒนธรรมและประเพณีที่เกี่ยวข้องทางภาคอีสานได้แก่ประเพณีไหลเรือไฟ ประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีแห่นางแมว ประเพณีแห่ผีตาโขน และประเพณีแห่เทียนพรรษานั่นเองค่ะ ภาคใต้ ลักษณะเด่นดนตรีภาคใต้นะคะ ดนตรีเขาจะใช้ในเรื่องของพิธีกรรมต่างๆ มากๆเลยนะคะ จะสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมและความเชื่อของคนในภาคใต้ มีเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงประกอบการแสดงนักเรียนดูในวิดีโอนะคะ อุปกรณ์หรือเครื่องดนตรีของเขานั่นก็คือกลองชาตรี โทน ฆ้องคู่ หรือปี่ต่างๆ นั่นเองค่ะ การแสดงของเขาจะเน้นในเรื่องของความสนุกสนานแข็งแกร่ง แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในภาคใต้ที่แข็งแกร่งและสนุกสนานมากค่ะ การแสดงต่างๆนะคะ จะเน้นในเรื่องของการแสดงมโนรา วงดนตรีที่เขาใช้เขาเรียกว่า วงปี่พาทย์ชาตรี หรือวงมโนรานั่นเองนะคะ ประเพณีที่เกี่ยวข้องทางภาคใต้ได้แก่ประเพณีชักพระ ประเพณีบุญเดือนสิบ ประเพณีเพลงบอก ประเพณีกินเจ ประเพณีแห่นกนั่นเองค่ะ ดนตรีพื้นบ้านของเขาจะเป็นลักษณะที่แข็งแกร่งนะคะ เน้นความสนุกสนานและคึกคักมากค่ะ
ชมการแสดงเสร็จแล้วไม่รอช้าค่ะ นักเรียนเปิดหน้า 95 ได้เลยค่ะ ให้นักเรียนบันทึกนะคะ แบบดนตรีพื้นบ้าน นักเรียนชอบการแสดงของภาคไหน สามารถทำลงไปได้เลยค่ะ ในหน้า 95 ข้อที่ 1 ดนตรีพื้นบ้านที่สนใจเป็นดนตรีภาคใด นักเรียนตอบได้เลยค่ะ ของคุณนัทจะเป็นภาคเหนือ ข้อ 2 เครื่องดนตรีพื้นบ้านได้แก่อะไรบ้าง จงยกตัวอย่างมา 3-5 ชนิด สะล้อ ซึง ปี่แน กลองสะบัดชัย 3. วงดนตรีได้แก่วงอะไรบ้าง วงสะล้อซอซึง วงกลองสะบัดชัย
4. ดนตรีพื้นบ้านของภาคนี้มีลักษณะเด่นอย่างไร มีลักษณะนุ่มนวลอ่อนหวาน 5. วัฒนธรรมของประเพณีใดเกี่ยวข้องกับภูมิภาคนี้ นั่นก็คือประเพณีปอยส่างลอง ประเพณียี่เป็ง 6. ดนตรีพื้นบ้านมีอิทธิพลต่อคนในภูมิภาคอย่างไร สร้างความสนุกสนานผ่อนคลาย
เป็นยังไงกันบ้างคะ ความรู้ที่นักเรียนได้รับไม่มากก็น้อยใช่ไหมเอ่ย อย่าลืมกิจกรรมท้ายบทหน้า 95 เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนค่ะสำหรับวันนี้ครูนัทก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ